แล้วนะครับเสานะครับ เก้าสี่หนึ่งเด้อท่านผู้ชม
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ศาลปู่ชีปะขาวปู่ทองมานะครับผมตัวเลขก็ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเข้าไปรับชมนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเราไปชมคลิปกันเลยครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็มีนักเสี่ยงโชคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับนักเสี่ยงโชคเดินทางมาจากทุกสารทิศนะครับผมเดินทางมาจากทุกสารทิศนะครับก็ เดินทางมาเพื่อที่จะขอโชคของปู่ทองคำนะครับที่ศาลปู่ทองคำนะครับผมหรือศาลปู่ชีปะขาวอยู่ที่บ้านหนองบัวบานนะครับผมอำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรราชธานีนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมสัญญาณภาพบางช่วงบางตอนอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเราต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้อับสัญญาณและก็มีการใช้คลื่นสัญญาณโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็พอดูได้ก็ดูไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับบางช่วงบางตอนนะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมก็อย่าลืมทักทายเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมณตอนนี้นะครับผมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมประมาณสองทุ่มนะครับผมสองทุ่มตรงนะครับประมาณสองทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะออกอากาศให้รับชมอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่มีเวลาที่จะรับชมในช่วงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะออกอากาศให้อีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณสองทุ่มของวันนี้นะครับผมนะครับรอติดตามได้เลยนะครับสองทุ่มนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่มีเวลาที่จะรับชมจนกว่าจะได้ตัวเลขนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่ณตอนนี้ที่
ประกาศด้วยค่ะเด้อ
รอตัวเลขก็ดูไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งข้ามผ่านไปไหนนะครับ
ทะเบียนรถหมายเลขปจ ห้าศูนย์ห้าสี่ กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วย ขอบคุณค่ะ
เก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเก้าสี่หนึ่งนะครับจดไว้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมจดไว้เลยนะครับผมเก้าสี่หนึ่งเด้อ นะครับเก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับผมตัวเลขได้มาแล้วนะครับผมเก้าสี่หนึ่งนะครับผม เก้าสี่หนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะครับแฟนช่องนะครับผมเก้าสี่หนึ่งนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับเสานะครับ เก้าสี่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องคนกับช้างนะครับผมทุกช่องทางนะครับผมที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับผม นะครับเก้าสี่หนึ่งเด้อครับผมเก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมได้แล้วนะครับผมเก้าสี่หนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมตัวเลขที่อยู่ศาลปู่ชีปะขาวได้แล้วนะครับเก้าสี่หนึ่งนะครับผม เก้าสี่หนึ่งนะครับผมนะครับเก้าสี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ตามให้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะตามให้ นะครับผมเดี๋ยวแอดมินตามให้นะครับท่านผู้ชม โอ้สัญญาณหลุดเลย
จะได้ตัวเลขตัวนี้ทรมานมากนะครับ กว่าจะเข้ามาอยู่
นะครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเก้าสี่หนึ่งเด้อนะครับเก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเก้าสี่หนึ่ง นี่ครับตัวเลขได้มาแล้วนะครับตัวเลขได้มาแล้วเด้อเก้าสี่หนึ่งนะครับแฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับตัวเลขได้มาแล้วนะครับ เก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเก้าสี่หนึ่งเด้อจดไว้เลยนะครับผมแล้วก็ชุดก่อนเก้าแปดนะครับผมชุดก่อนเก้าแปดนะครับผมชุดก่อนเก้าแปดนะครับชุดนี้ก็เก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเก็บภาพบรรยากาศด้วยกันเลยนะครับ เราพาไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ขอไปนะขอไปนะ ท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในเลยนะครับ
ครับ มีโชคมีชัยแล้วก็อย่าลืมขอ
ท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมตัวเลขได้มาแล้วครับ
พี่น้อง
ตัวไหนก็ได้
ท่าน
แต่ตัวไหนแต่ตัวไหนตัวไหนคุณพี่ เก้าสี่หนึ่งที่เมื่อกี้
จ้า
เก้าสี่หนึ่งเด้อคุณพี่นะครับ
มันมาทำบุญช่วยกันสร้างช่วย
สร้างซอยกันเด้อครับผู้ให้มาแล้วครับเก้าสี่หนึ่งครับผม
เออ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นอีกก้อนครับ
เออมาหาครูบา
โซ่โซ่หมันนะครับผม
จ้า
ครับผม
ผู้คนมีความ รักมีความเมตตากรุณา นะครับมีความรักมีความเมตตากรุณาเพราะฉะนั้น
พอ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 
ขอ
พอใจพอใจ
บอกพี่บอกน้องเด้อครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมเก้าสี่หนึ่งครับเก้าสี่หนึ่งชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมเก้าสี่หนึ่งนะครับที่ศาลปู่ชีปะขาวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเก้าสี่หนึ่งเดี๋ยวเราพอแป๊บนึงถ่ายรูปครับครับ ครับผม ช่องคนกับสร้างพ่อแม่ ครับคนกับสร้างครับขอไปเมืองเด้อสองทุ่มหัวอากาศอีกทีนึง ครับผมนี่คือบรรยากาศบริเวณนี้เลยนะครับผมบริเวณ ศาลปู่ชีปะขาวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมเลยนะครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาเก็บภาพบรรยากาศเด้อนี่ครับคนเยอะมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับอืม โอ้คนเรือนพันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม อืม มันมานับกันเด้อ นี่ครับเก้าสี่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับเก้าสี่หนึ่งเด้อ ครับผม เก้าสี่หนึ่งนะครับผมตัวเลขได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ศาลปู่ชีปะขาวนะครับอำเภอเพ็ญนะครับบ้านหนองบัวบานนะครับผมศาลปู่ทองมานะครับท่านผู้ชมนะครับผมชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมตอนนี้ได้แล้วนะครับไปเราจะพาเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับผมพาบรรยากาศเก็บภาพโดยรวมโดยรวมโดย นี่ครับคนเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับผมคนเยอะมากเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับคนเยอะจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับนะครับ เดี๋ยวจะพาเก็บภาพบรรยากาศเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับนี่ก็บรรยากาศโดยรวมคนเยอะจริงๆนะครับผมคนเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผมคนเยอะมากเลยนะฮะ ครับคนเยอะมากเลยนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของ นักเสี่ยงโชคนะครับผมที่เดินทางมาจากทุกสารทิศนะครับผมได้ตัวเลขแล้วนะครับผมได้ตัวเลขมาแล้วนะครับได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหคนเนืองแน่นเลยนะฮะ ไปแม่ เมืองอยู่ติคนมาสร้างเด้อ ครับไปเมืองเจ้าของเด้อ นะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้นะครับผมเรา ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ศาลปู่ชีปะขาวนะครับศาลปู่ชีปะขาวได้เก้าหนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเก้าหนึ่งสี่นะครับย้ำนะครับเก้าหนึ่งสี่เด้อครับผมนะครับเตรียม
ที่
ดูได้เลยนะครับคนเยอะมากจริงๆนะครับผมคนเยอะมากจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับคนแออัดกันออกอย่างมหาศาลเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราพาเก็บภาพบรรยากาศโดยกันโดยรวมไปเลยนะครับไอ้เนี่ยคนเยอะจริงๆนะครับ
กันนะครับเด้อ บาทของไป ผู้ใดอยากได้เหรียญ
คนร้ายขนาดครับท่านผู้ชมครับผม
ได้นะครับ
ครับผมครับส่งคนกับสร้างครับผม
เหรียญประกอบ
ส่งคนกับสร้างครับ คนกับสร้างโอ้สวัสดีครับแฟนคลับคนกับสร้างครับผมเป็นมาจากของเด้อสองทุ่มเด้อมาเนี่ย สองทุ่มสองทุ่มครับผม
เจ๊เขียวถือสินางล่ำยี่สิบคน
โอ้สาธุสาธุ นะครับผมนะครับ ครับ มาซูเมอร์สองทุ่มเด้อสองทุ่มเพื่อนนี่สิออกอากาศอีกทีนึง ตามมึงเด้อตามมึงเจ้าของเป็นมึงเจ้าของเนี่ยล่ะ ครับผมชื่อเดชครับผมขอบคุณหลายๆครับ ยินแต่เสียงติครับผม อ่าสวัสดีนะครับแฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศบริเวณศาลปู่ชีปะขาวนะครับผมที่ปู่ทองมานะครับนักเสี่ยงโชคเรือนหมื่นเรือนพันนะครับตอนนี้กำลังได้โชคมาแล้วนะครับเราเราจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับเข้ามารับชมกันนะครับผมตอนนี้เลยนะครับคือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบริเวณนะครับไม่รู้ว่ารองเท้าใครรองเท้าใครเด้อพี่น้องบาทที่นี่ จะของใครเป็นของใครเด้อ สองคนกับสร้างครับ คนกับสร้างครับผมตอนนี้ครับผมสองคนกับสร้าง นี่ ได้แล้วได้แล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมได้ตัวเลขแล้วนะครับ โอ้คนหลายครับพี่น้องครับผม หลายครับหลายครับอืม อืม ครับผมสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมก็
ผู้ใดนะครับอยากจะ
เดี๋ยวเราจะพาเก็บภาพบรรยากาศโดยการโดยรวมไปเลยนะครับ
มีวัตถุมงคล
นี่เก้าสี่หนึ่งนะครับชุดก่อนนะครับชุดก่อนได้เก้าแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมชุดก่อนเก้าแปดชุดนี้นะครับของวันที่สิบสี่นะครับทำพิธีบวงสรวงขอนะครับได้
ครับตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัย
เก้าสี่หนึ่งนะครับผมเก้าสี่หนึ่งชัดๆเลยนะครับผมดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนกับช้างให้ด้วยนะครับเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผม
ครับ ปัจจัยสั่งศาลาอเนกประสงค์อยู่นะครับ ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธา
ย้ำนะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับผม
ครับอยากจะร่วม ทำบุญนำนะครับจากนำบอกอศาลา เพื่อ ญาติพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับเนาะ
นะครับตัวเลขก็ได้มาแล้วเด้อท่านผู้ชมนะครับผมครับตัวเลขได้มาแล้วนะครับ
จะได้พัก แวะพัก
เดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมกันก่อนนะครับผมไป
เช่านะครับ มาสักการะบูชา ก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อบริจาค
นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศ
ได้นะครับผู้ใดอยากจะ มีวัตถุมงคล มีทรัพย์สินที่จะลงฐานเสานะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญหรือใครอยาก
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือลูกชาย
ได้เหรียญนะครับบูชาเหรียญ
ลูกชายของแม่หอมหวนนะครับผมคนที่
หรือร่วมทำบุญนำ
โทรบอกเมื่อกี้นะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่โทรบอกเมื่อกี้เด้อนะครับ
ในกองผ้าป่า ครั้งนี้นะครับเชิญเลยครับที่กองอำนวยการ
ครับนี่คือลูกชายแม่หอมหวนนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับผมตัวเลขก็ได้ไปแล้วนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมก็ก็นำไปลงทุนได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขชุดก่อนนะครับตัวเลขชุดก่อนเป็นเก้าแปดนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมนะครับผมก็นำไปลงทุนได้เลยเด้อนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านหนองบัวบานนะครับเด้อ เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้า หมู่ที่ห้า
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขนะครับผมตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นนะตอน